ความคืบหน้าในการตรวจสอบคดีความรุนแรงที่เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนใต้หลายคดีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยไปพบความเชื่อมโยงของคดีที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ครับอย่างคดีที่เกิดขึ้นที่อำเภอตากใบนะครับกรณีที่มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตนั้น พบว่ามีความเชื่อมโยงกับคดีลอบวางระเบิดที่ที่ว่าการอำเภอสุไหงโกลกเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับ ความคืบหน้าคดีผู้ก่อเหตุใช้อาวุธสงครามและปืนพกสั้นยิงชาวบ้านที่ตำบลโคสิตอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเสียชีวิตสามคนและบาดเจ็บสองคนตั้งแต่คืนวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับด้านพลตำรวจตรีไมตรีสันตยากุลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสครับบอกว่าผลการตรวจปลอกกระสุนปืนขนาด ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตรที่เก็บจากที่เกิดเหตุนะครับพบว่าถูกยิงมาจากปืน เอ เค หนึ่งศูนย์สอง ของอาสาสองคนที่ถูกยิงเสียชีวิตและถูกขโมยปืนตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับซึ่งปืนกระบอกนี้นะครับพบ ดี เอ็น เอ ของผู้ก่อเหตุที่ใช้ยิงและวางระเบิดที่ว่าการอำเภอสุไหงโกลกเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับในที่เกิดเหตุครับเจ้าหน้าที่ยังเก็บปลอกกระสุนปืนขนาด เก้า มิลลิเมตรซึ่งอยู่ระหว่างตรวจสอบด้วยนะครับ จากหลักฐานข้างต้นครับจึงเชื่อว่าผู้ก่อเหตุยิงชาวบ้านที่อำเภอตากใบเป็นกลุ่มเดียวกับที่ก่อเหตุวางระเบิดที่ว่าการอำเภอสุไหงโกลกซึ่งคดีนั้นเจ้าหน้าที่ออกหมายจับไปแล้วหนึ่งคนนะครับก็คือนายวาฟีสแปอิงครับส่วนคดีล่าสุดก็คือคดียิงชาวบ้านที่อำเภอตากใบครับเจ้าหน้าที่ทราบเบาะแสผู้ก่อเหตุทั้งหมดหกคนนะครับแล้วก็เตรียมออกหมายจับสองคนก็คือนายไซปูรูสามันและนายคอตือมังครับ
คดียิงผู้สูงอายุพิการทางสายตาเสียชีวิตและลูกชายบาดเจ็บในพื้นที่ตำบลช้างเผือกอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสค่ะผลตรวจปลอกกระสุนปืนขนาด เก้า มม.พบว่าปืนกระบอกนี้เคยใช้ยิงอาสาสมัครทหารพรานหญิงเสียชีวิตที่ตลาดนัดดูทรงยอในอำเภอจะแนะเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีผู้ก่อเหตุก็คือนายมหามะดาโอะและนายอับดุลเลาะห์บุละซึ่งทั้งคู่มีหมายจับคดีความมั่นคงนับสิบคดีแล้วเตรียมขออนุมัติหมายจับแล้วค่ะ ส่วนความคืบหน้าคดีลอบวางระเบิดรถจักรยานยนต์พ่วงข้างบริเวณด้านหลังแฟลตที่สภ.โคกเคียนอำเภอเมืองนราธิวาสเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมามีตำรวจมีเยาวชนบาดเจ็บ สิบ คน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสบอกว่าเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยหนึ่งคนนำตัวไปสอบสวนที่ศูนย์ซักถามกรมทหารพรานที่ สี่สิบหก ซึ่งผู้ต้องสงสัยให้การซัดทอดบอกว่ามีกลุ่มผู้ก่อเหตุ สาม กลุ่ม หก คน โดยบอกว่ากลุ่มที่หนึ่งทำหน้าที่ขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างที่ซุกซ่อนระเบิดมาจอดเอาไว้บริเวณข้างกำแพง มีกลุ่มที่สองทำหน้าที่ขี่รถจักรยานยนต์มารับตัวผู้ก่อเหตุกลุ่มแรก แล้วก็มีกลุ่มที่สามทำหน้าที่คล้ายกับดูต้นทาง ซึ่งมีนายโมฮัมหมัดอาดือรันสารและเป็นผู้สั่งการ และอีกคนคือนายซุเบโลมะเป็นผู้ควบคุมปฏิบัติการค่ะ